พระพุทธเจ้าเปิดโลกโมเปิดบารมีพุทธเปิดโชคดีให้ลูกร่ำรวยปัดเป่าความจนให้พ้นดวงสวยศัตรูมอดมวยสิ้นมรณาเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลอำนาจหลังไพศาลผู้คนเมตตาเดินดงแดนไกลขอองค์ศาสดา จงช่วยคำจุน เดินดงแดนไกลขอองค์ศาสดา เมตตาคำจุน